สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ aot100 V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างไรการลงทุนคำสั่งใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ rollercoin นะ เกมขุดเหรียญนะ อันนี้เราก็จะมาเป็น EP ที่ 50 นะ 51 อันนี้เราก็จะมา ประกอบเครื่องขุด Bergedge นะ เลเวล2 2เครื่องนะ เพราะจริงๆเรามีอยู่4เครื่องนะ เราก็จะประกอบเลเวล2 2เครื่องแล้วก็อัปเกรดไปเลเวล3นะรวมกันนะอ่ะไปดูกันนะ ดูจากภาพนี้นะ ก็เรามี จำนวน Bergedge เนี่ย4เครื่องนะ เราต้องประกอบตัวนี้2เครื่องขึ้นมานะ แล้วก็อัปเกรดเป็นอีกเครื่องหนึ่งเลเวล3นะครับ ประกอบ เป็นเลเวล2 2เครื่อง อัปเกรดเป็นเลเวล3 1เครื่องอ่ะมารวมกันมาดูกันนะครับ อ่ะไปดูกันนะ ไปที่ตรงประกอบชุดนะ แล้วก็นี่นะ Bergedge นะ แล้วก็เอานี่แล้วกันอันนี้เป็นระดับ common นะหรือเรียกว่าเลเวล2ก็ได้นะ ผมชอบเรียกเป็นเลเวล2นะ อ่ะเราก็ต้องใช้ไอ้ตัวขาจริงๆเนี่ย ของ เลเวล3เนี่ยขาดแค่2เครื่องเราก็ประกอบตัวนี้2เครื่องนะอ่ะ2เครื่องก็ซื้ออย่างละ40ชุดแล้วกันนะ อย่างละ40ชุด ไม่ใช่สิต้องอย่างละ80เพราะเราต้องใช้2เซตอย่างละ80นะ ใช้อย่างละ80ปึ๊บ ตึ้ง ประกอบแล้วนะ80แล้วนี่มี80แล้ว ประกอบอีก อย่างละ80นะ ประกอบช่วงนี้มีตังค์ <laughs> ไม่ใช่มีตังค์ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะ เบอร์เกนนะ2เครื่องนะ เครื่องที่1ประกอบ กัน ประกอบเครื่องแรกตึ้ง เรียบร้อยนะครับ ครับพัดลมหมดพัดลมหมดเดี๋ยวเราซื้อพัดลม กี่ตัว27 10ตัวนะพัดลม20 ตัวนะ โหเกือบ หมดรอบที่แล้วก็เพิ่งประกอบนี่ไป ครบแล้วมั้งนี่ เอ้า ยังไม่ได้ซื้อหรอ เอาขาดอีก2อัน คำนวณพลาดนะ ปึ๊บนะเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมชอบประกอบเครื่องพวกนี้เพราะว่ามันไม่มีโบนัสการขุดถ้าขุดแล้วโบนัสการขุดเพิ่มขึ้นเยอะอยู่นะ เดี๋ยวมาดูเบอร์เกนนะอ่านถูกด้วยนะเรียกเบอร์เกนแล้วกันนะ ก็อันนี้นะจาก0เป็น 0.08 แล้วก็จาก 0.08 เป็น 0.02 นะก็ถือว่าได้อยู่นะ เอ้า เราว่าเราซื้อแล้วหรือตังเราไม่พอแฮะ เอ้าเราประกอบเครื่องหนึ่งแล้วใช่ไหม เอ๊ะ เราได้หนึ่งเครื่องละ รออีกเครื่องหนึ่ง เอ๊ะเราว่าเราอ๋อ ตะกี้ซื้อแล้วทำไมมันยังขาดอีกหนึ่ง งงอ่ะ ตึ้ง ไปดูกัน อ่ะครบละนี่สองเครื่องประกอบปึ๊ก ตึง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  เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ไปที่ลานขุดของเรานะ <laughs> กำลังหมดเลย ช่วงนี้มือเจ็บแล้วก็เลยไม่ค่อยได้เข้านี่ว่างเยอะเลยในช่วงนี้นะ นี่ไอ้ มันต้องรวมแล้วสิเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราเอาพวกนี้ขึ้นก่อน นะ ปึ๊กนะ เอ๊ะมันยังไม่รวมหรอ เรายังไม่ได้ประกอบหรอ เนี่ยยังไม่ได้ประกอบ ปึ๊ก ชัวร์ดีโอ้โห30 point นะ ดึงแน่เดี๋ยว3นะ นี่คล้ายๆกันนะตรงนี้นะ เราเรียงไม่สวยเราเลยขี้เหร่มากเลย จะประมาณนี้นะแล้วก็แรงขุดเพิ่มขึ้นนิดนึง นะครับโอเคก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะหลังจากที่เราประกอบเครื่องขุดนะ โอเคค่อยเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครอันนี้สินค้าจากช่องใน Blue PN ใช้มุดเล่นเกมต่างประเทศนะ โดนบล็อกโดนแบนก็ปิดกั้นก็เข้าไปได้นะ จะใช้ไปดู Netflix ต่างประเทศเข้าเว็บที่โดนบล็อก นะ True ID Creator นะกดเข้าไปคนละหนึ่งคลิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องนะ True ID Creator ใครอยากสมัครเขียนบทความหรือสร้างวิดีโอบนเว็บ True ID ก็สมัครได้นะ rollercoin เกมขุดเหรียญได้เงินจริงนะ Binance กระดานเทรดคริปโตอันดับ1โลกเปิดมา 5 ปี OKX กระดานเทรดคริปโตอันดับ 2 ของโลกเปิดมา 8 ปี OKX เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance KuCoin ไว้ต้นน้ำ Gate.io LBank นะสายเกมก็ Mobox Bitcoin Mania นะแล้วก็ rollercoin ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย